อ๋อสวัสดีครับเพื่อนๆครับผมวันนี้พามา ซื้อกับข้าวครับผม ร้านประจำอ่ะเขาไม่มาครับวันนี้ ปกติเขาจะอยู่วันอาทิตย์เนาะ เราก็ต้องเดินมาไกลหน่อยนะครับผมมาซื้อกับข้าวนะครับ โอ้ ลำบากวันอาทิตย์เนี่ยลำบากสุดๆเลยนะครับหาข้าวหาข้าวกินไม่ได้ ต้องเดินมาไกลหน่อยนะครับนู่นนะมองเห็นแวบๆนะครับผม เหนื่อยนะครับเดินมาใกล้ๆนี่ ไม่มาก็ไม่ได้ไม่มีอะไรกินนะครับต้องมาหาข้าวกินก่อนโอ้ทำงานก็ต้อง ได้กินข้าวนะครับไม่มีกินไม่ได้กินข้าวก็ไม่มีแรงทำงานนะครับเพื่อนๆครับผมดูรถ ขณะวันอาทิตย์ก็ยังรถเยอะอยู่นะครับ ดูนะครับ เดินข้ามถนนก็ต้องระวังด้วยนะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆครับผม เอาแล้วรถเยอะนะครับผมเราให้รถไปก่อนนะครับค่อยข้ามถนนนะครับผม มาเร็วนะครับ มันเป็นถนน ถนนหลักด้วยนะครับรถก็วิ่งเร็วหน่อยนะครับผม จะข้ามอะไรก็ต้องดูแลดูกันดีๆนะครับผม โอเคนะครับ เรียบร้อยไปได้ครับผม มาหามาหายายครับวันนี้มากินร้านนี้ครับ โอ้มีอะไรกินมั่งเนาะคุณยายครับผม มานะครับเพื่อนๆครับดูเต็มเลยนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาให้กำลังใจนะครับผมดูนะครับ กำลังย่างกันหอมๆกันเลยทีเดียวนะครับผม มามามาจะกินอะไรก็มาเลยครับเพื่อน โอ้โหสุดยอดเลยนะครับเนี่ย โอ้มีปิ้งกำลังย่างสุกเลยนะครับผม โอเคนะครับ มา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 เลิกเลยครับผมโอเคนะครับขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับผม
ยายหมกหยังนี่
หมกปลาปลาหมัดกับปลาซิว